จากการศึกษาผลการวิจัยเกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ในสถานศึกษา พบว่าการสร้างภาพลักษณ์ในสถานศึกษานั้นจะประกอบด้วยด้านความเชื่อถือ การยอมรับ และความศรัทธา โดยมีปัจจัยไปสู่ความสำเร็จได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ในด้านของกระบวนการจัดการเรียนรู้นั้น พบว่าประกอบไปด้วย การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผล ซึ่งให้เกิดเป็นประเด็นวิกฤตของการวิพากษ์ในครั้งนี้ นั่นก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาในยุค disruption ด้วยหลักสูตรที่เน้นทักษะวิชาการ หรือหลักสูตรที่เน้นทักษะอาชีพ จากประเด็นวิกฤตของการวิพากษ์ดังกล่าวทำให้เกิดเป็นมุมมองจำนวน สาม มุมมองด้วยกัน กลุ่มของพวกเราได้เลือกใช้เป็นมุมมองที่ สาม หรือ Advanced Synthesis การสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาในยุค disruption ด้วยหลักสูตรทวิศึกษาค่ะ โดยมีเหตุผลจำนวน ห้า ข้อ ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง เพิ่มโอกาสทางการศึกษาและการเข้าถึงวิชาชีพ ด้านอาชีวศึกษาให้แก่ผู้เรียนสายสามัญที่สนใจและมีความถนัดของตนเองค่ะ ข้อที่ สอง เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถด้านต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพให้แก่ผู้เรียนได้ เหตุผลที่ สาม เมื่อสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทวิศึกษาแล้ว ผู้เรียนจะได้วุฒิการศึกษาทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ค่ะ เหตุผลข้อที่ สี่ เป็นการเพิ่มโอกาสในการมีงานทำมากกว่าวุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และเหตุผลข้อที่ ห้า ผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทวิศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพหรือศึกษาต่อได้ค่ะ แต่ในหลักการจัดทำหลักสูตรทวิศึกษานั้นนะคะ ก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ข้อจำกัดด้วยกันค่ะ ข้อจำกัดแรกนั่นก็คือ หลักสูตรทวิศึกษาจะส่งผลให้จำนวนหน่วยกิตที่ผู้เรียนนะคะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยมีจำนวนหน่วยกิตที่เพิ่มมากขึ้นนะ ข้อจำกัดข้อที่ สอง ก็คือ ผู้เรียนที่เรียนตามหลักสูตรทวิศึกษาจะต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาไม่ต่ำกว่าเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะ สูตรทวิศึกษานะคะก็เกิดขึ้นจากแนวนโยบายในการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการส่งผลให้ หน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับอาชีวะนะคะเกิดความร่วมมือกัน จึงทำให้เกิดการจัดการศึกษาร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้น หรือที่เราเรียกว่าหลักสูตรทวิศึกษานั่นเอง เราจะทำอย่างไรนะคะให้ สถานศึกษาของเราเนี่ยเกิดการสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาที่ดีในยุค disruption ด้วยการจัดทำหลักสูตรทวิศึกษาสำหรับตัว Input นะคะก็จะประกอบไปด้วยข้อที่ หนึ่ง ค่ะนโยบายการจัดการศึกษานะปัจจัยที่ สอง นั่นก็คือแนวคิดในการจัดการศึกษาในยุค disruption Input ตัวที่ สาม นะคะ ก็ได้แก่บุคลากรนั่นเอง นั่นก็คือประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ ครู บุคลากร และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ Input ข้อที่ สี่ นั่นก็คืองบประมาณของสถานศึกษาค่ะสำหรับตัว Process นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันสำหรับ Output และ Outcome นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ในหลักสูตรทวิศึกษานะคะ ของสถานศึกษาของเราเกิดขึ้น ข้อที่ สอง ค่ะ จะทำให้มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้นะคะ ที่แปลกใหม่มากขึ้น สาม ค่ะ นักเรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรและประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ นั่นก็คือได้วุฒิการศึกษาจำนวน สอง วุฒิด้วยกัน ข้อที่ สี่ นะคะทำให้เกิดภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ข้อที่ ห้า เป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนมากขึ้นค่ะ จาก Output และ Outcome ดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้เรามองเห็นว่าสถานศึกษาของเรานะคะ มีการสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเราต้องการให้สถานศึกษาเกิดการสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาในยุค disruption ด้วยหลักสูตรทวิศึกษา จะมีขั้นตอนแนวปฏิบัติอย่างไรบ้างค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ ก็เริ่มจากการจัดเตรียมข้อมูลพื้นฐานค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ค่ะวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาด้วยเทคนิค SWOT Analysis ซึ่งในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นการจัดทำหลักสูตรทวิศึกษาของโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมอนุเคราะห์จังหวัดชลบุรีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเกิดขึ้นโดยผู้บริหารร่วมกันจัดประชุมครูและบุคลากรในสถานศึกษาค่ะ เพื่อแจ้งแนวนโยบายและสร้างความตระหนักในการจัดทำหลักสูตรทวิศึกษา ข้อ สาม ค่ะ แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานหลัก ข้อที่ สี่ นะคะ งานหลักสูตรกลุ่มบริหารงานวิชาการนะคะ ได้ร่วมการวางแผนการดำเนินงาน โดยการกำหนดรายละเอียดหลักสูตรสถานศึกษา และแนวทางในการจัดสัดส่วนสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ และขั้นตอนที่ ห้า ประสานความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรต่างๆ และชุมชนนะคะ พร้อมจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับภาคีเครือข่าย สำหรับขั้นตอนที่ สอง ค่ะ การจัดทำหลักสูตรทวิศึกษานะคะ ก็จะเริ่มจาก ขั้นตอนแรกค่ะ สถานศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะคะ ร่วมกันจัดทำหลักสูตรทวิศึกษา ข้อ สอง นะคะ งานหลักสูตรงานวัดผล กลุ่มบริหารงานวิชาการและวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ร่วมกันออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ งานหลักสูตรงานทะเบียนวัดผล วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ก็ร่วมกันกำหนดแนวทางในการเทียบโอนผลการเรียนและการจัดทำเอกสารการเรียนนั่นเอง ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ ในด้านของการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะเริ่มโดยการดำเนินการประสานงานระหว่างสถานศึกษาในการจัดตารางการจัดการเรียน รวมทั้งตารางการจัดกิจกรรมของนักเรียนด้วย ขั้นตอนที่ ห้า ในด้านของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จำเป็นจะต้องประสานกับความร่วมมือ กับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะคะ เพื่อตอนต่อไปนะคะดำเนินการจัดการประชุมค่ะ เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและดำเนินการประกาศใช้หลักสูตรทวิศึกษาค่ะ จากนั้นนะคะก็ดำเนินการจัดทำคู่มือหลักสูตรทวิศึกษา เพื่อดำเนินการจัดการเรียนรู้แก่นักเรียนต่อไปค่ะลำดับต่อไปนะคะ งานรับนักเรียนต้องดำเนินการวางแผนในการประชาสัมพันธ์หลักสูตร และแนวทางคัดเลือกนักเรียนต่อไปนะคะ ก็ดำเนินการแต่งตั้งครูประจำหลักสูตรทวิศึกษาค่ะหรือครูที่ปรึกษานั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ กลุ่มบริหารงานวิชาการก็จะดำเนินการร่วมกับกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาครูให้เกิดกระบวนการทางวิชาการในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน และการจัดประชาสัมพันธ์การใช้หลักสูตรสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ การติดตามตรวจสอบและประเมินผลในขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะมีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครูจำนวน สอง ครั้งต่อภาคเรียนด้วยขั้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นการประเมินมาตรฐานการปฏิบัติงานของครูจำนวน สอง ครั้งต่อปีด้วยกันนะคะขั้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นการประเมินการใช้หลักสูตรทวิศึกษา และประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนด้วยการใช้แบบสอบถามและแบบประเมินนั่นเอง ขั้นที่สี่นะคะ ก็คือการติดตามผลการเทียบโอนผลการเรียนในข้อที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบและพิจารณา ผลการบริหารหลักสูตรในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ในเรื่องของการปรับปรุงและพัฒนานะคะ ก็จะดำเนินการได้โดยขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือนำผลการนิเทศ ผลการติดตาม การประเมิน การรายงานผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรทวิศึกษานะคะ และความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากการประชาสัมพันธ์ค่ะ มาเป็นข้อมูลในการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรนะคะ รวมทั้งพัฒนาครูด้วย ก็ดำเนินการรายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการบริหารหลักสูตรทวิศึกษาของสถานศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ แล้วก็รายงานไปยังหน่วยงานต้นสังกัดแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณชน แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในลำดับต่อไป กิจกรรมที่สี่ การสร้างภาพลักษณ์ของสถานศึกษาในยุค disruption ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ